สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องพื้นที่ของรูปวงกลมเนาะเรามาดูสูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะก็คือ พาย r กำลังสองนะคะ หรือว่าพาย r ยกกำลังสอง ถ้าพูดง่ายๆก็คือพาย r กำลังสองนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างได้เลย ข้อหนึ่งเขาบอกว่าวงกลมที่มีรัศมียาว 8.4 เซนติเมตรมีพื้นที่เท่าไหร่สูตรการหาพื้นที่นะคะ นักเรียนก็เขียน สูตรการ หา พื้นที่ ของ วงกลม นะคะ เท่ากับ ก็คือ พาย r ยกกำลังสอง ค่าพายเนี่ย ครูบอกเลยว่ามีอยู่สองค่าก็คือ มีอยู่สองค่าก็คือเศษ22ส่วน7กับ 3.14 นะคะข้อนี้ครูจะให้ค่าพายเป็น เศษ22ส่วน7เพราะว่า7สามารถไปตัดกับ8จุด รัศมีที่เขากำหนดให้คือ 8.4 ได้คูณ 8.4 ยกกำลังสองคำว่ายกกำลังสองก็คือคูณกัน2ครั้งก็ได้เท่ากับ คูณ 8.4 คูณ 8.4 นะคะแล้วก็ตัดเอา7ตัด 7ตัด 8.4 ได้ 1.2 นะคะ เขียนใหม่ก็จะได้เป็น 1 จุดเป็น 22 คูณ 1.2 คูณ 8.4 นะคะ เท่ากับ 22 คูณ 1.2 คูณ 8.4 นะคะ ได้เท่ากับ 221.76 นะคะ คำว่าพื้นที่นะคะ พื้นที่จะมีหน่วยเป็น ตารางนะคะ ตารางอะไรมาดูที่โจทย์กำหนดให้คือเป็นเซนติเมตร ก็จะเป็น ตัวย่อก็เป็นตารอตาราง เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เสร็จแล้วเนาะ มาดูข้อ 2 ข้อ 2 นะคะ วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว 40 เซนติเมตร มีพื้นที่เท่าไหร่ เขากำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้ แต่ว่าสูตรเป็นอะไรคะ R ก็คือรัศมี เพราะฉะนั้นเราต้องหารัศมีก่อน รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหม เพราะฉะนั้น 40 หาร 2 ได้เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นรัศมีของเราก็คือ 20 ใช่ไหมคะ เราก็เขียน สูตรการหาพื้นที่ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับค่าพายมี 2 ค่าก็คือเศษ22ส่วน7กับ 3.14 นะคะ ข้อนี้ครูเอาเป็น 3.14 แล้วกัน 3.14 คูณ r กำลังสอง r เราหาแล้วก็คือ 20 ใช่ไหมคะ ก็เป็น 20 ยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ 3.14 คูณ 20 ยกกำลังสองก็คือ 20 คูณกัน 2 ครั้งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3.14 คูณ 20 คูณ 20 นะคะ ได้เท่ากับ 1,256 นะคะ พื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง อย่าลืมนะคะ การหาพื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง แล้วก็ตอบเป็นตารางเขาให้มาหน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ 1,256 ตารางเซนติเมตรนะ มาดูข้อ 3 ข้อ 3 วงกลมที่มีพื้นที่ 153.86 เซนติเมตร มีรัศมียาวอันนี้พิมพ์ผิดนะคะ เป็นยาว มีรัศมียาวเท่าใด โดยเขากำหนดให้มาว่าพายต้องเป็น 3.14 นะคะ เขากำหนดพื้นที่มาให้เราหารัศมีนะคะ หา r ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูสูตรการหาพื้นที่ก่อน สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมก็คือเท่ากับพาย r ยกกำลังสองเขากำหนดข้อ 3 เนี่ยเขาให้พื้นที่มาแล้วนะคะ ว่าเป็น 153.86 ใช่ไหมครั้งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น 153.86 ค่ะ เท่ากับพายเขากำหนดมาให้ก็คือ 3.14 แล้วก็เขียน 3.14 คูณ r รัศมีเรารู้ยังนะคะ รัศมีคือตัวที่เราต้องหา เพราะฉะนั้นต้องเขียนไว้เหมือนเดิม r กำลังสองจากนั้นนะคะ อันนี้มันคูณอยู่ใช่ไหม เราต้องย้าย 3.14 เนี่ย ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเหลือแค่ r ตัวเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ 3.14 คูณอยู่กับ r ยกกำลังสอง เราก็ย้าย 3.14 มา ฝั่งนี้เขียนได้เหมือนเดิม 153.86 อันนี้คูณอยู่ใช่ไหม คูณอยู่ย้ายข้างมาเป็นหารนะคะ ก็จะได้ส่วน 3.14 นะ ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็เหลือแค่ r ยกกำลังสองตัวเดียวนะ 153.86 หาร 3.14 ได้เท่ากับ 49 ก็คือ r กำลังสอง r กำลังสองก็คือ 49 เราหาแค่รัศมีตัวเดียวนะคะ เลขไหนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 49 เลขไหนคะ แม่ 7 ใช่ไหม 7 คูณ 7 ได้ 49 เพราะฉะนั้น r เดียวก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวนี้ก็เขียนไว้ก่อน 7 คูณ 7 ได้เท่ากับ r คูณ r ใช่ไหม เพราะฉะนั้น r ตัวเดียวก็มีค่าเท่ากับ 7 ใช่ไหมคะเขียนตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น 7 เท่ากับ r รัศมีก็คือเท่ากับ 7 เซนติเมตรแล้วก็เขียนรัศมี เท่ากับ 7 เซนติเมตรนะไม่ยากนะคะ นักเรียนก็ลองไปทำดูศึกษาดูเนาะสำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย